จริงไหมพ่อจริงทำไมจะไม่จริงล่ะออกจริงไหมจริงเออให้แม่นๆเลยนี่ให้ถือเลยนี่
เสียเงินหลายเด้ ญาติโยมพี่
ครับ
ให้ถือให้ถือ
น้องเสียเงินหลายเด้คันบ่
อันนี้ปู่ฤาษีนะ
ครับ
ค่ะ
ให้เก้าห้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับปู่ฤาษีนะคะ หรือว่าร่างทรงปู่ฤาษีนะคะ ซึ่งได้ข่าวว่าปู่มางวดไหนเข้าทุกงวดนะคะ
อินพรหมยมยักษ์เทพเทวาพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี คุณของพระเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าวันนี้ลูกหลานขอเปิดโชคเปิดลาภณสถานวัดวาอาราม วัดโพธิ์ศรีสะอาดนี้ อ่าก็ขอให้เปิดอัคระเลขยันต์ให้ลูกให้หลาน ให้เป็นความจริงให้เป็นความจริง พอพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพุทโธพุทธังพลังสังฆังบังเกิดเปิดโลกพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพุทโธพุทธังพลังสังฆังบังเกิดเปิดโลกเปิดสามภพสามภูมิหรือสมบัติสวรรค์สมบัติเทวโลกสมบัติทั้งสิบสี่ชั้นบาดาลขอให้เปิดโชคเปิดลาภออกปากออกคำแม่สีกาออกเอ่ยเผยวาจาถ้าเป็นองค์ไอ้ไข่มาก็ขอให้เป็นจริงสมเจตนาปรารถนาของเอ่อเขาลูกหลานเขาจะเดินทางมาก็ดี ให้คำให้คูณให้ลูกให้หลานณสถานที่นี้เอาเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะอืมท่านพระภูมิเจ้าที่เอ๋ยท่านอยู่ดีหรือยังสังขาตังโลกวิทูถ้าท่านอยู่ดีแล้วข้าพเจ้าจะขอเลขท้ายสามตัวของรางวัลเลขทั้งเลขใหญ่ทั้งก็ขอให้เป็นจริงอย่างที่เขามาตั้งใจมาก็ขอให้ได้ลูกหลานมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งหน้า อย่าให้ปิดให้บังเปิดพุทธเปิดทาเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนามพะทะจะภะกะสะเปิดโชคเปิดชัยเปิดขุมสมบัติแห่งวังบาดาลทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินข้าพเจ้าขอเปิดด้วยนะโมพุทธายะนามพะทะจะภะกะสะอ้าวนิมนต์ จากหัวสูเด้พากันเอาเสล็ก
เออเฮ็ดจังไดก็แนวเขาหาลูก
บ้านบ้านเมืองอันนี้มันน่ะเป็นจังซี่สู
เออโลกอันนี้บ้านเมืองอันนี้ก็เป็นจังซี่ตัว
บ้านเมืองนี่คือเป็นจังซี
ก็หาโชคหาชัยหาโชคหาลาภตัว
่ เพิ่นว่า กูดูกาชีชัมรันตรุกาตีพ่อจะให้เลขใหญ่ไว้นะลูกนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
พ่อจะให้เลขใหญ่ไว้อันนี้เป็นหน้าที่ของเขาหน้าที่เลขใหญ่เป็นของพ่อนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อสาธุ
เออ
พ่อพระฤาษีจะให้นะ
ค่ะ อ๋อ
เออ
นี่จะเป็นพ่อ
ฤาษีล่ะ
เออนั่นจะ
ฤาษี
เบิ่งคักๆเด้
ให้เลขใหญ่นะลูกนะ
อพ่อใหญ่ฤาษีเอ้ย
ครับ
ทีชัมรันตรุกาทีชัมรันตรุกาทีตารันตรุกาตี
บัดนี้ เบิ่งบ่คักลูกหลาน
ทีชัมรันตระกาโปรตุรุกาทีชัมรันตเรกาโปร
ผู้ติดตามติ๊กตง TikTok นี่เขาเสียเงินเด้
อาพุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์นิมนต์มานิมามาเจสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจนิมนต์มานิมามา
อเอาดีๆเด้อ อืม
เจสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจขอพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดอาคาเลขยันเปิดเลขใหญ่วันที่สิบหกนี้นะพ่อนะ วันที่สิบหกพฤศจิกาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกูรูกาชีสัมปรันตรุกาชีสัมปรันตุอิสัมปรันตากาบโรตุโรกาติอิสัมปรันตุกาติตาเอาดูพ่อดู
อืม
เฮ้ย อืมดูมันกันนะพ่อเอ้ย ให้มันจิบกองฟ้าหาให้มันดังกองฟ้าอาชนะขึ้นชีกันนะพ่อเอ้ย เปิดฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดทั้งสิบหกชั้นฟ้า เออบ่ให้มีแนวขัดข้องแนวใดจักอย่างเนี่ยพอเด้อลูกอ่อนหน่อยขอเจ้าพอพระองค์
ให้ตรงๆเลยเด้อให้เลย
เออบัดนนี้ก็อยู่ในวัดในว่าก็ขอเปิดทาง
เลย
ให้ลูกให้หลานเขามีโชคสามโตเด้อพอเด้อ
อาทิจะบังสามตัวไปมาตรงๆสองตัวไปตรงๆไปทั้งล่างทั้งบนนี่ละ
ปุรุกาทีจาตาตุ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 กาทีจัมเรนตีจารอ ทีนาการตะตะปโรตุกาทีจัมเรนตี
ล่างกับบนพ่อ
มองมอง
โอ้ย
อืม
เออเอาที่ให้อยู่เลขใหญ่ซะเกินเด้อสู
อืม
อ่าหน้าที่ของไข่มันคือตำแหน่งเลขใหญ่แล้วลูกหล่าเอ้ย
ครับ
เออเป็นจังซี่ละลูกหล่าอีสัมรันตุรุกาทีสัมรันตุรุกาที อีสัมรันตุรุกาทีสัมรันตี เอาลูกหล่านี่มาแล้วลูกหล่านี่นี่มาแล้วเด้อเออ
ห้า
ห้า
มาแล้วนี่ลูก มาแล้วนะลูกนะนี่
ค่ะ
มาแล้วอะไรจะตามมาแล้วพ่อบัดนี้ดีกับโรตุรุกาตีตาดากา อีสัมรันตีตาบตุรุกาตี โอ้ย
เบิ่งคักๆเด้อเบิ่งคักๆเด้
รุกาตีกาตีกาปรูกาเอาดูดูดูเอามันขึ้นมาเห็นน้ำตาหลดพอเอ้ย
อเอาไอ้นี่เสีย คักๆเด้อ ตรงๆเลย
ให้มันทะลุขึ้นมาทั้งตาหลด
เออ
อืมมันจังแจ้งอืมอย่าให้มันมาเฮ็ดปัญหาให้เขานี่พอเอ้ย
บ่แม่นสิให้ซื่อๆเด้ให้ต้องให้ถูกพร้อมเด้อ
รูกาชีจำเริญตูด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 ู ดูดูกาชีจำเริญตุรุกาตีของจริงนะพ่อนะให้ของจริงเลยนะ
ต้องให้ถูกให้ตรงเลย
อีกัมรันจูตุรุกาตีจำเริญตูอีชัมรันตีกาบรันตี ห่วยคือมาอย่างสี่ลูกละ
ครับผม
มันมานี่นี่นี่มันมานี่ ตีกับบรันตู มันมีเก้าที่ลูกหล่ะมีเก้า
อืมเก้า
มีเก้าเด้อลูกหล่ะเด้อเอาพ่อจะบอกตรงๆนะลูกนะ มีเก้า แล้วก็มีห้านะลูกนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีหกนะลูกนะ
แล้วก็มี
มีเก้าห้าหกนะลูกนะ
ครับ
อืมบนนะลูกนะเก้าห้าหกนี่บน
ค่ะ
ครับ
เก้าห้าหกนะลูกนะ บุรุกาชีสมริติโกโตโตโตกาตีเก้าห้าหกบนนะลูกนะ
ครับ
อืมตีกับประตูออกจริงไหมพ่อจริงทำไมจะไม่จริงล่ะ
ค่ะ
ออกจริงไหมจริงเออจริงก็ให้จริงนะพ่อเอ้ยบุรุกาตีจะเก้าห้าหกอืมบน
สาธุ
ตีกับรันจีจุรุกาตีจำรตี
บน
ยรากาบรตุรุกาตีตระเก้าห้าหกบน
อย่าให้ลูกให้เต้าเสียเงินเด้อ
ตีกับรันตุรุกาตีจำรตีตุรุกาตี
เอาแม่นๆเด้อ
ตีกับรันติรุกาเออแม่นแม่นละให้แม่นแม่นเลยเนี่ยให้ถือเลยเนี่ย
เสียเงินหลายเด้ ญาติโยมพี่
ครับ
ให้ถือให้ถือ
น้องเสียเงินหลายเด้กันบ่ตรง
เอ้ยมันลงเสียงยังที่บ่ถือบ่ได้แล้วอืม
อ่าบ่ได้เด้กันบ่
คันมีชื่อเสียงมันก็ต้องถือตัวจังถือชื่อเสี่ยงได้
แม น
ค่ะ
อืม
คันบ่มีชื่อมันก็บ่ถือเลยเว้ยเนาะ
อืม
นี่กูกาทีสัมปรันตุกาตีอันนี้ปู่ฤาษีนะ
ครับ
ค่ะ
ให้เก้าห้าหกนะลูกนะ
ค่ะ
ครับ
ปู่ฤาษี
อืม เก้าห้าหก มันสิใจเครื่องหนึ่งหมดลูก <laughs>
เอาคือสิมีการล็อก
จักเหลียวกูก็ไว้จักน้ำเขามันเป็นจังซั่นนี่แต่ก็กูออกเลขไปมันเป็นจังซั่นนี่
เอ อยังสิมาล็อกจ่ายเครื่องเดียวอีกครับ
คือกาปนจิตุรุกาจิจมริตีโอ้
เอาจ่ายเครื่องนึงก็เอาขอแต่ว่าให้ตก
นี่นะลูกนะ
บ่ยาก
บนเก้าห้าหกล่างหกสี่นะลูกนะ
หก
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 สี่นะ
สี่
สี่พ่อบอกตรงๆเลยนะ
ครับ ครับ
เออดังเที่ยวนี้แหละลูก
ส
อยู่ไม่ได้เลขให
ครับ
าธุ
ญ่นะลูกนะ
ครับ
หกสี่ล่างนะลูกนะ
ค่ะ
อืมบูกาจีจมริติรุกาจีตาราจริงไหมจริงเออทำไมจะไม่จริงล่ะกูออกปากมาพูดให้ผู้ฟังนี่มันก็ดีดินี่
คักบ่
อืมกูไม่อยากพูดนะเลขอันนี้ตัวเลขเนี่ยมันเสียศีลเสียธรรมกูมึงรู้จักไหม
อืม เออ เออ
อืม กูไม่อยากพูดนะนี่กูอยากให้สูเฉยๆนะสูเดินทางมาเนี่ย
ครับ
ส
กูอยากให้สูดัง
ผม
าธุ
เฉยๆนะ
อืม
อืมถ้ามึงอยากดังกูจะให้ดัง
ครับ
เออสาธุ
เออ
ครับ
สาธุ
ดังแน่นอนงวดนี้ลูกหลาน
คร
ให้
ปูกาจิ
ับ
ดังดังปังปังเลยเออสาธุ
ตมรุตู ปรูตุกาจิตมเรจิตรากาปูเออจริง
เออลูกหลานแห่งทุกข์แห่งยากอยู่
ตีตโรโดโด
ค่ะ
เจ้าของพ่อพ่อก็ยังไม่จบแล้วพ่อก็อยากได้มะพร้าวสักเก้าลูก
มีสินแห่งหลาย
โอ
นะ
ค้รับ
พ่ออยากได้มะพร้าวอ่อนสักเก้าลูกน้ำทิพย์ของพ่อนะลูกนะ
ค่ะ
คร
อืมัเรา
บ
น้ำทิพย์พ่อจะดื่มพ่อจะดื่มน้ำทิพย์นะลูกนะ
เราว่าอยู่
เออบอก
ครับ
เออพ่อดื่มน้ำทิพย์มะพร้าวเก้าลูกอืมมามาดื่มให้พ่อดื่มอืมตีกปรันตุรุกา
ยังบ่น้อยอยู่
เออมืออื่นมืออื่นก็เดี๋ยวมาให้ดอกบ่ยาก
ที ห่วยกูว่าให้อันกูกากูว่าให้พิษดอกอย่าคิดกูว่าให้พิษกูให้ถือ
ครับ
โอ้
เนื้อลูกหลานเอ้ย
ถ้าออกมา
สาธุ
กูกะย่านกูพิษคือกัน <laughs> โอ้ยกูก็เคยหาปูรูกาชินสมริติติเลยละถ้าไม่พังงาดขึ้นก็ไม่ดังนะลูกนะ
สามตัวนี้เดี๋ยวขนมาเลยนะครับ
โอ้
จะ
ครับ
แม่ก็
เงาเงาคือไก่เนี่ยก็ว่าดังลูก <laughs> ไก่กูมีหาโตอืม
เนี่ย
อืมไก่ห้าตัว
ไก่หาโตหกโตนี่ละไก่กูนะกูเลี้ยงหลายขึ้นโตขึ้นมูดอก <laughs> เด้อปูรูกาชินจม
ครับ
ค่ะ
ริติเกาโรอิชัมริติรกาปรตุโรกาชิตระเออเขาเดินทางมาเขาก็อยากมีชื่อเสียงนะลูกนะ
ครับ
ค่ะ
อืมตัวนี้เขาก็อยากมีชื่อเสียงก็ขอให้ได้นะลูกนะที่เดินทางมาหาพ่อ
สาธุ
ก็จะมีชื่อเสียงเนี่ยก็อยากรวยเนี่ยน่ะซุ่ม
เออพ่อจะประทานพรให้นะลูกนะ
ครับอยากมีโชค
นี้รวยน่ะหลาย
พวกเจ้าทั้งสองนี่จะดังนะลูกนะต่อไป
มีลาภนะครับ ครับสาธุ
สาธุ
<laughs> จะดัง
ครับ
อืม
ที่เดินมาถึงพ่อนี่จะจะดังนะลูกนะ
เออ
ถ้าแตกสามตัวนี่ดัง
เออ
อืม
แน่ครับ
เออ
ดัง
อันสามตัวสี่ตัวดังเนี่ยเออสามตัวสองตัวดัง
อืม ที่จากวันตุลูกัน ข้างบนนี้พ่อให้ไก่สี่ห้าตัวนะลูกสี่ห้าหกตัวนี่แหละนะ
ครับ
ค่ะ
ข้างล่างนี่หกสี่นะลูกนะพ่อบอกตรงๆเลย
ค่ะ
ครับ
ทำเอาอยู่กับบรูจูเจเจดากาทีชปนตกาปรุตุกาทีตราติเอามาถีแม่นบ่ล่ะพ่อแม่นยังสิบ่แม่นเดี๋ยวกูให้ถึกล่ะ ให้ถึกเด้อเรียกไงลูกหล่ะ
ครับผม
อีดูดูกาชีชมรันตีตีตาพวก้เองก็ลำบากนะลูกนะ
ย่านไปเบิ่งหม่องผิดอยู่แล วไปเบิ่งหม่องผิดเด้อ
สองคนนี้ลำบากมากนะเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ลูกนะ
ครับ
วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไม่ถูกก็ยากนะลูกนะ
ค่ะ
วิวก็ไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้แหละลูก
ส
มาขึ้น
ครับ
า
แล้วตอนนี้เที่ยวนี้มาขึ้นแล้วลูกนะ
สาธุครับ
เออขึ้นแล้ว
อีจามันตุรุกาจิตาปตุรุกาจิตมรติเออจริงไหมพ่อจริงทำไมจะไม่จริงกูพูดจริงนะไม่พูดเล่นนะ
อ่าสาธุให้มันขึ้นแน่
อืม
อืมถูกก็ถูกจริงๆนะ
คร
อืมั
บ
ตั้งเลยนะ
ปังเลยอืม ปังปังเลยลูกอืมนี่ดู
ค่ะ ส
สาธุครับ
ดูดูกาซีจำปนตีเอออืมดีกาปรันจูเออลีตามาตูลูกาจีจาเอาดวงลงดวงขึ้นตอนนี้มาดวงขึ้นนะนะลูกนะ
าธุ ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะต่อจะดวงให้นะดวงดวงให้ขึ้นทั้งสองดวงนะลูกนะ
คร
สัา
บ
เออต่อดวงให้ขึ้นทั้งสองดวงมันจึงจะได้สำเร็จนะลูกนะ
ธุ ค่ะ
มันจะไม่ลำบากเหมือนเดี๋ยวนี้ลำบากนะลูกนะอืมที่ปปรตุโลกาจินตนากาที่ชมรตุตุอาติตัปตตปะ
ครับ ครับ
เอานิมนต์นิมนต์เอายุติไม่เท่านี้แล้วลูกนะพ่อบอกทำนี่
ครั
ค่
บผม สาธุ
ดูเดียวกัน
ะ
นี่นะครับ ก็ เป็นแนวทางที่ปู่ฤาษีเนาะ
อืม
ประทับร่างนะครับเมื่อกี้แล้วก็บอก
อืมอืม
นี่ก็จะเป็นเลขของ
สามตัวก็จะเป็นเก้าห้าหกนะครับ
ปู่ฤาษีนะคะให้เนาะ
สองตัวก็จะเป็นหกสี่
เก้าห้าหก หกสี่นะคะ
หกสี่ก็อย่าลืมกลับหัวด้วยเนาะอาจจะเป็นเก้าสี่ได้นะครับต้องกลับหัวไว้นะครับเผื่อเนาะ
ได้อย่าลืมไปกลับหัวกันเอานะคะ
อืมแต่ว่า
เก้าห้าหกแล้วก็หกสี่
เมื่อกี้ปู่ฤาษีบอกว่า
อืม
แน่นอนนะครับ ตัวนี้มั่นใจ
มาแน่นะคะ
นะครับ ของจริงนะทุกคนก็ลองดูเนาะโปรดใช้สติและก็วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นแค่แนวทางเนาะถ้าใครชอบก็สามารถไปซื้อลอตเตอรี่ได้
อ่าใช่
นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภครับ
แกจะมาให้ตรงเลยที่ทำมา
อื
ไม่ผิดเนี่ย
ม
นานๆท่านให้ที
อืม
ที่เป็นปู่ฤาษีเข้ามาถ้าท่านให้
ถ้าท่านมามันจะปัง
อ๋อ
นานๆท่านลงที
สา
ครับ
ไม่ใช่ลงบ่อยลูก
อ๋อ